อาณาจักรศรีวิชัย
คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อให้รู้จักกับอาณาจักรศรีวิชัยมากยิ่งขึ้น และเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาประวัติศาสตร์
อาณาจักรศรีวิชัย หรืออาณาจักรศรีโพธิ์ ก่อตั้งโดยราชวงศ์ไชเลนทร์ ในช่วงที่อาณาจักรนักรบมังกรล่มสลาย มีอาณาเขตครอบคลุมมลายู เกาะชวา เกาะสุมาตรา ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย โดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีของประเทศไทยในปัจจุบัน พื้นที่อาณาจักรแบ่งได้สามส่วนคือ ส่วนคาบสมุทรมลายู เกาะสุมาตรา และเกาะชวา โดยส่วนของเกาะชวาได้ออกไปตั้งเป็นอาณาจักรมัชปาหิต ต่อมาเมื่ออาณาจักรศรีวิชัยอ่อนแอลง อาณาจักรมัชปาหิตได้ยกทัพเข้ามาตีศรีวิชัย ได้ดินแดนสุมาตรา และบางส่วนของคาบสมุทรมลายูไป และทำให้ศรีวิชัยล่มสลายไปในที่สุด
แผนที่ของอาณาจักรศรีวิชัยในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 ถึง 11 ซึ่งเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด เมืองหลวงได้แก่ เมืองปาเลมบัง เมืองที่ราบเกอวู เมืองไชยา เมืองจัมบี ศาสนาได้แก่ มหายาน วัชรยาน ศาสนาฮินดู วิญญาณนิยม ภาษาที่ใช้ได้แก่ ภาษามลายูโบราณ ภาษาสันสกฤต ภาษาไทยถิ่นใต้ สกุลเงินที่ใช้คือ เหรียญทองและเงินพื้นเมือง การปกครองแบบประชาธิปไตย แหล่งอ้างอิง ข้อมูลจากเว็บวิกิพีเดีย รูปภาพจากพินเทอเรสต์